จากเจ้าภาพจ้า
เอาข้าวเจ้าอยู่
เอาถุงไหนให้แน่
นั่งหน่อยเอาข้าวเจ้าอยู่บ่
ถุงในหัวเข่านะ
เอาข้าวเจ้าเอาข้าวเจ้าอยู่บ่
นี่เออกินบ่ได้ดอกพระเจ้านะ
เป็นยังสิกินบ่ได้เอาไว้ขอนะ
เอาข้าวเจ้ามาบ่
ฮะ
ข้าวเจ้ามา
อิหยัง
เอาข้าวเจ้ามาบ่บ่ได้กระเทียมก็หอมแดงมาบ่
โอ้ยจะเอาเวลาใดไปหา
เอามานั่งนี่จ๋าว่า
โอ้ยอย่าไปเสือมันจะไปหา
มาบ่
มา
อะไร ยาย
อันนี้ของเจ้าภาพขอบคุณค่ะ แขกหลายมื้อนี้
แขกสักคนเลยบ่เป็นยายอยู่บ่
ฮะ มากินกับพ่อปลา
ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีสิ่งที่จะลืมไม่ได้ ก็คือทางท่านเจ้าภาพ ที่
เราอีกแล้วมั้ง
โอเคเดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นดอก เดี๋ยวจะแจกเพิ่นกิน
สำหรับพี่น้องที่
จะไปเอามาใส่หมักทันเนี่ย
สวนมาแต่สวนบ้านดอนยะนาง
เอาไปเพื่อนแจกกันเสียแล้ว
สาม
เยี่ยงนะ
ไม่ว่าบุญไหวเลย200โลเลย
เอาเห็ดบ่ทราบ
ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับโดยในความที่
ตี 3
พี่น้องมีงานมีการอยากให้ทีมงานชุดนี้ส่งร่วมในงานครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่
วัดทุ่ง
สวยจังเลย
ไปตักมากินแม่
เพราะผมโอนค่ามาจ้างไปเพื่อนแล้ว ครับเดี๋ยว
เส้นมาห่อ
แม่แม่
เรียนท่านพิธีกรพิธีการ
ไม่ต้องจะมา
สู่เวทีเพื่อเข้าสู่การประเปิดงาน เมื่อท่าน
บอกมันก็สิอยากถ่ายรูปเส้นอยากสิอยาก
ไปหาน้องเขาก่อน
ที่เรียบร้อย
ไปไหน
จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่
ภาคไหนเห็นตากล้องรอๆบ่ได้ บ่ถ่ายรูป
หมอว่าช่วง
แม่แม่อัน
บ่ายก็ได้
เธอไปเบาเขาก็เลยจืด
พอถ่ายแต่เพิ่นเนาะ
อุงอิงรู้โลกรู้นะพ่อ
โอเคพ่อเลย
แม่ อุงอิงรู้คือโลกรู้นะ
เป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้กับท่านพิธีกรในพิธีการทั้งสองท่านขอบคุณมากครับ
มาถ่ายรูปคู่หน่อย ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ทันบ่เลย
โอ้คนคือเวียนหัวว่ะ ข่อยจำบ่ได้อีหลีเพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่เนาะ
เพราะว่าทางคน
ต่อ
พี่น้อง
เราโดน
เท่าโดนโดน
หาเรื่องไม่ได้แล้วเนี่ย
เท่าโดนโดน
โอ้โหกินเขานี่หว่า
ข่อยก็หลายได้อบ่ทันได้
กินเขานี่หว่า
ถิ่นเขาดีหว่าเราอย่าแหยมดีหว่านาแก
เขานี่หว่า
นาแกใช่ไหม
เป็นสาวสวยเนาะ เฮ็ดงานอยู่ไสเบียร์
เฮ็ดงานอยู่ในตลาดเลยค่ะ ร้านกับข้าว
ร้านกับข้าวบ่
แม่นร้านตามสั่ง
ใส่ว่าบนจื้อ
ได้ลูกจักคนแล้ว
เอาอย่างมาเนี่ย
อีเฟิร์นคือบ่มาคือเห็นอีเฟิร์นเอามันท้องบ่ เฮ้ย
พี่บอกว่าอยากไปกิน
ทันไหมทันไหม
ผัดสุก
นั่งหน่อยเอาข้าวเจ้าอยู่
บ่เอาเขามีหลายอยู่
สีใบอยู่สอด
บ่เป็นหยังเก็บไปกินเลยบ่เป็นหยังเอาไป
ไม่ยืนอาหาร
สติ๊กเกอร์กลัวมาแจก
นั่งหน่อยไม่ยืนอาหาร
ฮะ
ไม่ยืนอาหาร
ไม่ยืนอาหารอีกแล้ว กูเอาน้ำเจดาพุ่น เดี๋ยวสิทักบอกมัน
ไม่ได้ บ่ยากบ่ยากเลย เจ้านั่งเครื่องไปลงกรุงเทพเรานั่งกรุงเทพมาลงอุบลวะ
พาชิตาไปอุ่นอวยหยังน้ำเขาอ่ะ ฮะ
ฮะ
อุ่นอวยหยังน้ำเพิ่น
ไม่ใช่ด่าน
อันนี้แล้วจะกูเดิน
ฮะไม่ใช่ด่าน
อันนั้น
เพื่อนระวังกระเพาะปลาด้วยนะ
ครับผมก็แจ้งให้หน่อยไปดูข้าวหมวยกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เราตัดแก้ม
ปลาแก้ม
เราเป็นอันนั้น เป็นคนเก็บขยะ
แต่ง
ครับผมครับ
สามทุ่มครึ่ง แต่งหน้าสามทุ่มครึ่งเสร็จประมาณ
ตีหนึ่ง
เสร็จตีหนึ่งแต่งหน้าเสร็จตีหนึ่งเหรอ
เพื่อจะเสร็จ
เอากระเป๋าอันนั้นลงมาให้เขา
จากสมง จากสมงนี่ เปิดอย่างเดียวนะ
เคยกรอบ
ทั้งสจสส
เขาเคยกรอบ
ของเคยกรอบ
ไปเร็วๆ เดี๋ยวสิย่างขามไปตั้งแต่เรา
รถจอดอยู่
เต็งอยู่ข้างนอกแล้วเขาอยู่ข้างในก็ได้นะเต็ง
พอจะไป
อ๋อนี่ขามได้มันตรงนี้
มากง่ายเลยไม่ยอมอีกยอมข่อยอย่างเงี้ยจะดัง
แกยังว่าลั่น
ของ
เอาของมาเบิดเลย แม่โดมกระเพาะปลาน่ะ
เนี่ย ครับผม
ของงานไป
หลังสไลเดอร์
เพราะอยู่ดีมันบอกว่า มันแขไปเขาใจพวกนี้ บอกมันว่าให้อีเขาห้องน้ำเลยเด้อมันว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวถามมันก่อน
ครับครับ ครับอัน FC นะครับ
แล้วพาไปหลังสไลเดอร์เลยเลยเด้อเดี๋ยวมา ไปมาแล้วรอบนึง
ไปที่แถวนี้นะ พ่อหาไว้เห็นในห้องน้ำเขาวงกต เอาที่เห็นมันเป็นเขาวงกต
เอกกดล็อกรถไม่ได้จานออกมา
เอาถ้าเขาบ่เฮ็ดเดี๋ยวบ่ได้บ่อีก
เฮ็ดหยัง
อันโตเธอคือว่าสิมาเฮ็ดสัญญา ให้อันคันมาบ่ได้ให้อันพ่อเอกเฮ็ดให้เลยบ่ เดี๋ยวส่งไปให้
เส้นไหนเลยบ่ บัดนั้นมีปัญหาหรือว่าช่วยอยู่
เออ
เส้นเอง
เอาไปทำมันเส้นโลด
190 โล 220
เดี๋ยวนี้เป็นบ่ต้องเท่าไหร่ 200
220
มันใกล้เลย เธอสิขึ้นกุสินารามานี่ เธอสิพามานี่ โอ้ย
ไปบ่ยาก
ขนาดอยู่เขาวงสิขึ้นมาแล้ว ยังบ่ฮอดจักเทื่อ
เขาก็ไกล
ฮะ หิวข้าวก็กินนะแม่ กินข้าวกินยาแล้ว กำลังสินอน โตมันฮ้อนก็เลยลุกออกมา เจอยาไปแปดเข็มเมื่อวานนี่ เส้นเลือดต่อขั้วหัวใจตีบ เจ็บจน ซีออมแอม